สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีอะไรที่ตกผลึกแล้วอยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับ นั่นคือการทำโซเชียลยังไงให้อยู่รอดไปเป็น 10 ปีนะครับ หลักการของผมสรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราใช้ชีวิตแบบไหนครับ เรามีกิจวัตรประจำวันแบบไหนครับ เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเอามาลงในโซเชียลครับ แต่เราลงเฉพาะด้านที่เราอยากจะให้คนดูรับรู้นะครับ แล้วก็พาคนดูเนี่ยนะครับไปสู่เป้าหมายของเราครับ เป้าหมายของเราเนี่ยเพื่อขายสินค้าหรือว่าเพื่อทำให้เขาเนี่ยครับมาเป็น FC ของเรานะครับ อันนี้แล้วแต่เป้าหมายเลยนะครับ แต่หลักการเนี่ยนะครับสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากจะทำโซเชียลให้อยู่ยาวๆเลยนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก่อนจะไปดูกันนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับมันมี Platform ต่างๆ เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครที่อยู่ในยุคไฮไฟเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนมันจะมี MySpace Friendster นะครับพอเปลี่ยนผ่านครับพอมายุค Google ก็มี Facebook นะครับเสร็จแล้วก็มี Snapchat นะครับมีตัว TikTok นะครับมี Pinterest มี LinkedIn นะครับเยอะแยะมากมาย มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เจ๊งแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เจ๊งครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ทำยังไงครับให้เราอยู่ได้ทุกสภาวะ คือไม่ว่า Platform ไหนมันเจ๊งไปเนี่ยนะครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรายังคงอยู่นะครับ FC ที่เหนียวแน่นของเราเนี่ยยังคงอยู่ตัวตนของเรายังคงอยู่ คุณค่าที่เราได้มอบให้กับคนดูนะครับยังคงอยู่ อันนี้คือคอนเซปต์นะครับจากการที่ผมลงมือทำนะครับมาหลายปีแล้วนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าตรงจุดไหนนะน่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมในการที่เราจะทำโซเชียลเนี่ยให้ไม่รู้สึกว่าตึงเกินไปนะครับไม่รู้สึกว่าอยากจะเลิกจังเลยจนเกินไป ตรงไหนดี ผมก็พบว่านะครับก็เอาชีวิตของเรานี่แหละตัวตนของเรานี่แหละสิ่งที่เราทำอยู่นี่แหละผลลัพธ์ที่เรามีเนี่ยเอามาแชร์ในโซเชียลเพราะว่ามันไม่ฝืนครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับเหมือนว่าเราไปเที่ยวไหนมาอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จับจุดที่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับคนดู มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่เราจะพาคนดูเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับถ้ามันเกี่ยวข้องอ่ะก็เอามาโชว์เลยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องโชว์ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ทำเป็นพวกเรียลิตี้โชว์นะครับที่จะต้องให้คนมารู้ทุกอย่างตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับนะครับไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็ดูองค์ประกอบที่สำคัญมากเลยก็คือแสดงด้านนะครับที่เราอยากจะให้คนดูเห็น ก็คือถ้าเราต้องการโฟกัสในกลุ่มที่ต้องการออกกำลังกายเนาะเราก็ไปโฟกัสกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับการอยากจะลดน้ำหนักออกกำลังกายนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับเราก็ลองโฟกัสไปนะครับแล้วเราก็แสดงบางจุดที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายให้เขาดูนั่นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะโชว์แต่ด้านดีอย่างเดียวนะครับแต่หมายความว่าเราก็โชว์ด้านที่เป็นมุมอื่นนะครับที่คนดูอาจจะไม่เคยเห็นอย่างเช่นนะครับมีความล้มเหลวมีอุปสรรคนะครับเราก็สามารถมาแชร์ได้ คือผมว่านะครับการที่ทำโซเชียลในยุคนี้เนี่ยเหมือนกับการหาเพื่อนนะครับเรามีเพื่อนนะครับในโลกออนไลน์นะครับคนดูรู้สึกสนิทใจกับเรา รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่เป็นดาราเป็นคนที่ดังมากจนเข้าถึงไม่ได้ พอเวลาที่คนรู้สึกว่าเป็นเพื่อนสนิทใจกับเราเนี่ยนะครับเรามีสินค้าหรือว่าบริการอะไรนะครับหรือว่าเราแนะนำอะไรนะครับมันก็จะรู้สึกว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่า แต่ตรงนี้สำคัญนะครับก็คือสิ่งที่เราจะมาแนะนำคนอื่นเนี่ยนะครับมันก็จะต้องเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับเราไปแนะนำสิ่งที่มันไม่ดีนะครับแล้วคนดูเนี่ยนะครับเขามารู้ทีหลังนะครับว่ามันไม่ดีนะครับเขาก็จะหมดความน่าเชื่อถือเรานะครับแบรนด์เราก็จะพังทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยระวังด้วยนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับที่เราไป แนะนำหรือว่าบอกต่ออะไรเขาเนี่ยนะครับระวังด้วยนะครับว่าต้องเป็นสิ่งที่ดีจริงๆครับเราใช้จริงๆนะครับเราได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับแล้วค่อยมาบอกต่อแบบนี้จะดีที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนะครับองค์ประกอบในการทำโซเชียลเนี่ยให้อยู่เป็น10 ปีมี 3 ข้อด้วยกันนะครับ1คือเราชอบเราหลงไหลอะไรเรามีผลลัพธ์เรามีอะไรที่ทำอยู่ปัจจุบันนะครับทำไมจะต้องเอาที่เราชอบด้วยเพราะว่าเราจะอยู่กับมันไปเป็น5 ปี 10 ปีครับถ้าเราชอบเปรียวประดาวนะครับแล้วเราเลิกไปนะครับมันก็อยู่ไม่ได้นานครับแล้วเนี่ยลองเลือกอะไรที่เราชอบนะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีช่องเดียวแล้วก็ทำมันช่องเดียวเป็น10 ปีก็ได้นะครับแต่หมายความว่านะครับถ้าเราโฟกัสไปแล้วว่าเราชื่นชอบเรื่องนี้นะครับเราก็สร้างขึ้นมา1ช่องทางนะครับผมคิดว่ามันจะมีบางช่วงนะครับที่เราเนี่ยนะครับเปลี่ยนความสนใจนะครับเราก็สร้างช่องใหม่ก็ได้เหมือนกันครับอันนี้ไม่ซีเรียสว่าเราจะต้องอยู่ที่ที่เดียวช่องเดียวตลอดไปนะครับให้สร้างนะครับช่องทางนะครับที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายให้คนกลุ่มเดียวกันประเภทเดียวกันเข้ามาจอยเข้ามา hang out กันนะครับเข้ามาเป็นชุมชนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ซึ่งข้อแรกเนี่ยนะครับการที่เราชื่นชอบหลงใหลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแน่นอนครับเราจะต้องมีผลลัพธ์ครับผลลัพธ์ไม่มากก็น้อยนะครับอะไรก็ได้นะครับขอให้มันมีผลลัพธ์ให้มันมีเรื่องเล่าครับเราสามารถเล่าเรื่องได้ว่าเราทำแบบนี้มาเราไปเจอแบบนี้มานะครับขอให้มันเป็นเรื่องเล่านะครับมันได้หมดนะครับมันน่าสนใจเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับข้อ2นะครับข้อ 2 ก็คือกลุ่มคนดูของเราครับเขามาหาเราครับเพราะว่าเรามีอะไรที่เขาต้องการนะครับเรามีบางอย่างที่เขาต้องการสมมติว่าถ้าเราเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ beauty blogger นะครับทำเป็นคนที่เกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณหน้านะครับเขาเห็นว่าเราเนี่ยนะครับดูอายุอ่อนกว่าวัยเราบอกไปว่าอายุ 30 แต่คนดูมักจะบอกว่าเรียนม.ปลายอยู่หรือเปล่านะครับเราก็ใช้ตรงจุดนี้ก็ได้ว่าเรามีผลลัพธ์ที่คนดูเขาอยากได้ก็คือหน้าอ่อนกว่าวัยแล้วใช้อะไรล่ะมันถึงได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ3คือนำเสนอชีวิตในบางส่วนที่จะไปตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายเราครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างของการที่เรามีหน้าอ่อนกว่าวัยเนาะถึงแม้เราจะอายุมากแล้วแต่ว่าเราดูแลตัวเองดีนะครับทำให้คนที่มาติดตามเราเนี่ยนะครับรู้สึกว่าแล้วเคล็ดลับอะไรล่ะที่ทำให้เราเนี่ยหน้าอ่อนเยาว์กว่าวัยบ้างเราก็นำเสนอด้านที่เขาอยากจะรู้ครับเรานำเสนอว่าเรากินอาหารเรานอนหลับนะครับเราพักผ่อนเราใช้ครีมเราดูแลร่างกายแบบไหนนะครับเรานั่งสมาธิเราทำอะไรจิตใจให้มันสงบนะครับร่างกายหน้าตามันก็เลยอ่อนเยาว์กว่าวัยนะครับเราก็บอกไปเรานำเสนอตรงจุดนั้นให้เขาเห็นนั่นเองนะครับเพราะเมื่อที่เขาดูเขาเสพคอนเทนต์ของเรานะครับเขารู้แล้วว่าเรามีสิ่งที่เขาต้องการแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มมองหาแล้วครับว่าแล้วสินค้าบริการอะไรล่ะที่เรามีที่จะไปช่วยเหลือเขาได้นะครับซึ่งเราจะขายของตัวเองก็ได้นะครับเราจะเอาสินค้าของคนอื่นมาขายก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่าเราอาจจะทำได้ทั้งสองแบบครับคือขายทันทีเลยกับอีกแบบนึงก็คือค่อยๆทำโซเชียลไปแล้วก็ให้คนเนี่ยมาเป็นฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ค่อยขายนะครับทำได้หลายแบบก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะยกกรณีศึกษานะครับช่องเซียนเป็ดมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าที่ผมไปพบว่าทำแบบนี้เนี่ยมันอยู่ได้นานเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไร ก็ 3 ข้อนะครับผมจะทบทวนอีกทีครับ1นะครับความหลงไหลล่ะคืออะไรนะครับความหลงไหลความชำนาญของผมคือนะครับผมชอบหาเงินออนไลน์ครับผมหาเงินออนไลน์หลายๆรูปแบบที่ผมชอบผมมีความสุขในการที่จะตื่นเช้ามานะครับอัปเดตข่าวนะครับข่าวสารเกี่ยวกับ digital marketing ผมจะอ่านเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับผมชอบอะไรแบบนี้ซึ่งจากการที่ผมชอบและผมลงมือทำเยอะเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมมีผลลัพธ์ครับผลลัพธ์จากการหาเงินออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube เนี่ยผมมีผลลัพธ์ผมมีเรื่องเล่าผมมีอะไรที่จะมาบอกต่อคนอื่นนะครับอันนี้เพื่อนๆลองไปประยุกต์ดูนะครับว่าตัวเองมีอะไรคล้ายๆแบบผมหรือเปล่านะครับ2กลุ่มเป้าหมายล่ะกลุ่มเป้าหมายเป็นใครนะครับของผมเองเนี่ยนะครับการที่ตั้งกลุ่มเป้าหมายคนดูเนี่ยนะครับผมนึกง่ายมากๆเลยนะครับก็คือตัวเองในอดีตนะครับในอดีตเนี่ยผมเป็นพนักงานประจำที่ไม่พอใจต่อการที่มีรายได้นะไม่พอใช้นะครับต้องการหารายได้เสริมครับรายได้เสริมเนี่ยนะครับก็คือไม่ต้องออกไปนอกบ้านครับอยู่ในบ้านนะครับทำออนไลน์แล้วมีเงินเข้ามานะครับนี่คือตัวตนผมในอดีตนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าช่องเซียนเป็ดเนี่ยนะครับมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะครับ mindset อะไรต่างๆครับออกแนวแบบประมาณว่าให้กำลังใจครับนี่ก็คือตัวตนของผมในอดีตนั่นเองครับตัวตนของผมในอดีตเนี่ยนะครับผมก็ไปซื้อหนังสือนะครับเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจอ่านหนังสือนะครับพัฒนาจิตใจพัฒนาตัวเองนะครับเยอะพอสมควรตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับตระหนักครับว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ทำงานประจำอะไรเงี้ยนะครับเขาคงมีความรู้สึกแบบเดียวผมว่าทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกนะครับอุปสรรคอุปสรรคอุปสรรคนะครับผมก็เลยทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับเกี่ยวกับการให้กำลังใจเนี่ยผสมกันไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือที่มาที่ไปนะครับคือผมไม่ได้อยากจะเป็นไลฟ์โค้ชเนาะแต่ผมเข้าใจว่าตัวตนในอดีตเนี่ยต้องการอะไรบ้างผมก็แค่นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยครับมาบอกต่อตัวตนของผมในอดีตนั่นเองนะครับสามก็คือผมนำเสนอครับผมนำเสนอสิ่งที่กระตุ้นครับทำให้คนเนี่ยอยากจะรู้อยากจะได้ข้อมูล อยากจะซื้อสินค้าของผมนั่นเองนะครับเพื่อนๆไปเคยดูคลิปไหมครับที่เกี่ยวข้องกับการรีวิวอาหารนะครับเขาปรุงรสเขากินเข้าไป เราดูแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับเราอยากกินเดี๋ยวนั้นไหมเรากลืนน้ำลายไหมถ้าใช่มันอารมณ์แบบเดียวกันครับการทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับถ้าคนดูเขาดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้จังเลย อยากจะรู้เพิ่มจังเลยนะครับตรงนี้เนี่ยครับก็คือหัวใจของการทำคอนเทนต์ก็คือทำให้คนรู้สึกว่าดีจังเลยนะครับอินฟลูเอนเซอร์ KOL ที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยนะครับทำให้เขามีอารมณ์นะครับอยากจะซื้อสินค้า อยากจะเข้าไปทำอะไรก็ตามนะครับที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในคลิปนั้นนะครับอยากจะเป็นเหมือนคนคนนี้จังเลยนะครับคอนเซ็ปต์ของผมก็คือดูช่องของผมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะได้เหมือนผม อยากจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนผมนะครับดังนั้นเนี่ยการนำเสนอคอนเทนต์ที่อยู่ในช่องเซียนเป็ดเนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวสอนวิธีทำนะครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ได้สอนอย่างเดียวผมแสดงผลลัพธ์ด้วย การที่สอนว่าทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับคือมันก็ได้ประโยชน์แหละแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องของผลลัพธ์ว่าเราทำจริงได้จริงเนาะมันจะทำให้รู้สึกว่าไอ้นี่มันของจริงนะไอ้นี่มันไม่ได้แบบว่าจำมาท่องจำมาพูดเนาะมันคนละอารมณ์กัน อันต่อมาก็คือนะครับผมใส่ความเป็นตัวตนเข้าไปนะครับความเป็นตัวตนของผมก็คือผมตั้งใจว่า อยากจะทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับแล้วก็ให้คนดูเนี่ยเขารับรู้ได้ว่าโหคุณค่านะครับสิ่งที่เรามอบให้เนี่ยนะครับมันเกินกว่าความคาดหวังสมมติว่าคนดูคาดหวังเท่านี้นะครับผมให้เท่านี้นะครับบางทีให้มากเกินไปคนคิดว่าผมหลอกอีกนะครับก็คือผมตั้งใจว่าถ้าเราให้แบบไม่กักเนี่ยนะครับแล้วคนดูเขารับรู้ได้เขาสามารถไปทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์ได้ตรงนี้คือ key highlight เลยนะครับสามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาได้นะครับไม่มากก็น้อยก็ตามเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะเริ่มเชื่อเรานะครับประเด็นคือการทำโซเชียลเนี่ยทำให้คนเชื่อครับถ้าเขาเริ่มเชื่อแล้วเนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยเขาจะไปพูดถึงเราเนี่ยในแง่ดีๆต่อคนอื่นนะครับเขาจะแนะนำเราเขาจะปกป้องเราสมมติว่าถ้ามันมีดราม่ามีคนมาโจมตีเราเนี่ยนะครับคนกลุ่มนี้แหละจะเป็นคนที่มาช่วยปกป้องเราช่วยโต้แย้งแทนเรานะครับระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับก็คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องซื่อสัตย์กับคนดูฐานกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็คืออย่าไปทรยศเขานั่นเองนะครับทำอะไรที่หวังผลที่มันไม่ดีต่อเขาอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็สร้างฐานแฟนคลับขึ้นมาอย่างยากเย็นแล้วเนี่ยนะครับก็รักษาให้มันดีด้วยนะครับคอนเทนต์ต่อมาก็คือผมจะอัปเดตข่าวคราวนะครับข้อมูลต่างๆอะไรที่มันเพิ่งมาใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับดังนั้นเนี่ยข่าวเนี่ยมันอัปเดตทุกวันนะครับผมก็ใช้ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับมาอัปเดตด้วยเพื่อนๆที่ทำคอนเทนต์แล้วมันหมดมุกครับก็ลองไปติดตามข่าวนะครับจากต่างประเทศจากในเมืองไทยอะไรประมาณนี้แล้วเราก็มาสรุปแล้วเราก็เอามาเล่าข่าวก็ได้นะครับสุดท้ายก็คือผมเนี่ยนะครับคิดว่าถ้าเราแสดงด้านเดียวจนเกินไปเนี่ยครับมันดูเหมือนไม่ใช่คนอ่ะมันเป็นแบบว่าให้เห็นแค่ด้านเดียวดังนั้นเนี่ยผมก็จะแง้มๆบางส่วนนะครับให้มาเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นให้ดูว่าผมรีวิวนะครับการมาอยู่เชียงใหม่ผมรีวิวการที่ในแต่ละวันผมทำอะไรบ้างนะครับผมรีวิวนู่นนี่นั่นนะครับอะไรที่ทำให้คนรู้สึกว่าโอเคความนึกคิดของคนเราเนี่ยนะครับมันเป็นคนจริงๆนะครับมีรักโลภโกรธหลงบางทีผมก็มีคอนเทนต์แบบดราม่าบ้างอะไรบ้างนะครับก็ดูมันทำให้คนรู้สึกว่าไอเนี่ยมันเป็นคนจริงๆนะมันมีรักโลภโกรธหลงนะมันเป็นคนปกติเหมือนเรานี่แหละนะครับบางทีถ้าเราครับโชว์ด้านเดียวนะครับผมคิดว่ามันดูแบนจนเกินไปมันดูไม่ใช่คนจริงๆอ่ะมันเหมือนตุ๊กตาเอามาตั้งแล้วก็ทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะครับไม่ใช่คนจริงๆนะครับอันนี้ก็คือไอเดียของผมนะอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับก็เพื่อนๆลองดูว่านะครับมีจุดไหนที่เราสามารถนำเสนอเพิ่มเติมได้บ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ลองทำดูนะแล้วก็ดู feedback ครับเสร็จแล้วเนี่ยก็สุดท้ายนะครับก็ทำออกมาสม่ำเสมอครับคือเราทำสิ่งที่เราชอบเรามีความคิดเห็นต่ออะไรใหม่ๆนะครับเราพูดออกไปเราพูดออกไปทำออกมาเยอะๆครับวันนี้เนี่ยเราตื่นเช้าขึ้นมาเราคิดอะไรออกเราก็พูดออกมานะครับเราเดินไปเจออะไรนะครับเราก็พูดออกมานะครับย้ำอีกทีก็คือที่มันเกี่ยวข้องกับคนดูด้วยนะครับพอคนดูเขาเสพเราไปเรื่อยๆนะครับเสพคอนเทนต์เราไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมากลายเป็น FC เหนียวแน่นนะครับคือตรงนี้แหละครับจุดสำคัญเลยก็คือคนที่จะทำได้ไม่รอดไม่นานเนี่ยนะครับมันไม่มีแรงจูงใจครับแรงจูงใจในการทำช่องเซียนเป็ดเนี่ยนะครับก็คือทำแล้วมันได้ช่วยเหลือคนอื่นทำแล้วมันได้เงินทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเซตไว้เลยนะครับว่าหาเงินจากอะไรมีสินค้าหรือว่าบริการเตรียมพร้อมไว้หรือยังนะครับเปิดช่องมาเนี่ยนะครับจะได้หาเงินได้ทันทีนั่นเองนะครับเพราะว่าระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องกินต้องใช้นะครับดังนั้นเนี่ยวางแผนให้ครบลูปถ้าเราไม่ใช่คนที่ร่ำรวยมหาศาลแล้วก็ทำออกมาเพื่อแชร์เพื่อแบ่งปันนะครับไม่ต้องการอะไรเลยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็ยกไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะแต่ถ้าใครที่นะครับยังต้องหาเงินอยู่นะครับก็ลองตั้งเป้าไว้นะครับว่าชอบอะไร มีผลลัพธ์อะไรนะครับกลุ่มเป้าหมายเป็นใครกลุ่มเป้าหมายต้องการสินค้าหรือว่าบริการอะไรที่เราสามารถหามาตอบสนองให้กับเขาเหล่านั้นได้นะครับแล้วเราก็จะได้ทำคอนเทนต์อย่างสบายใจนะครับเพราะว่าเราทำไปเพื่อที่จะได้ฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็ในอนาคตเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลายมาเป็นคนที่เป็นลูกค้าของเรานั่นเองนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยผมตกผลึกแล้วก็มันค่อนข้างลงตัวนะครับผมคิดว่าผมไม่ต้องฝืนพยายามนะครับถ้าอะไรที่มันฝืนเนี่ยผมก็จะรู้สึกทันทีเลยว่ามันไม่ใช่ละผมจะต้องเปลี่ยนละนะครับก็เคาะไปเคาะมานะครับได้มาประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับโอเคมีคำถามอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ